วิวบรรยากาศตอนเย็นเย็นๆลมพัดวีวี
ไปซื้อกาแฟเม็ดมาได้ก็ลืมตลอด
นั่งเบาๆ อืม
เริ่มจะบ่สนใจกันละ
อืมเริ่มจะประชดไป เสยไปเสยมันนั่นแหละ
เริ่มกินหลังกินข้าว
อืม
เข้าไป
ไปแล้ว
อยู่
ถ่ายรูป
อยู่ไผอยู่มัน
เข้าไปถ่ายรูปละ
อืมอืม
มันแห้งมันแข็งจะได้
อืม
เอาแนวอันนั้นเป้าแบบนี้
นี่ก็มันจะสิซ้ำเนี่ยละไปนี่ละ
เอากระปะหันเละมันนั่นเละ
กุ้งกับมันคนมันจะ
มันไม่ได้สกายเครื่องแล้วนะมันติดได้แต่ว่าอีกยังอยู่
อืมพอดีเลยความหวาน มันเปื่อยเลยเด็
เออน้ำตาลอะไร
มันบ่คือตัวเก่าค่อยแบบเปลี่ยนปีนกล้องได้ทันทีอ้อเสียดาย อันนั้นแล้วมันปีนกล้องเราได้
ได้จากเปอร์เซ็นต์นั่น
ไม่เชื่อเขาว่าแปด
บอตัวนั้นน่ะ
แปดสิบ
แปดสิบหมดอ่ะอู้ไปสี่สิบ
เอาลง YouTube
มีปลาอีกบ่
ฮะ
ไปถ่ายสิไปสิบ
โอ้ยพอแล้ว
บ่ละฮะ
อืม
ส่วนเป้าสิบแล้ว
ซีดีบอ
ดีแล้วเป็นแต่ก็ได้ถุงมากิน
เออ
ซีดีบอ
ดีแล้วเนี่ย
อืม ดี เอามาเป็นโลโลด
ขนมจะกินไปแล้ว
ขนมตัวใด
ดูนั่นแหละเวียนละเหงื่อเบ็ดนั่นน่ะ